เสี่ยยะผู้รูปหล่อใจดี เมื่อไหร่หนูจะมีวาสนาเนาะจะได้มีรถขับคันแรกกับเขาสักที เสี่ยยะจัดให้หนูหน่อยจ้า
โอ้โห หนูนี่น่ารักจังเลย อยากสิมีรถขับบ่อันผู้ทรงไอ้ส่งคำถามมากอะโอ้ยแต่มันบ่เว้นวรรคเว้นอิหยังให้ข่อยเว้าเลยเนาะเนาะ
คัดลอกมาเป๊ะเลย
เออคันหลอกมาเปะเลยนะหนูอยากมีบุญวาสนา
เออ
อยากได้รถคันแรกครับเนาะหัวแต่เหตุงานใหม่ๆ
เออ
เป็นแม่ค้าค้าขายหรือยังไงก็แล้วแต่ อยากได้รถใหม่ไม่น้อยผ่อนถูกๆก็ต้องนึกถึงเสี่ยยะ เพราะเสี่ยยะเป็นผู้รูปหล่อใจดีสิจัดให้หนูเองครับ มาครับนำเสนอครับ รถเก๋งน่าใช้ รถคันนี้เขาเรียกว่า รุ่นมหาเศรษฐีเรือทอง ผู้ใดขับไปผู้ใดขี่ไปกสิมิแต่รวยกันไปหนาเด้เพราะหยังหูบอ
เพราะอย่างครับ
ค่างวดมันถูกผ่อนแค่ 3,500 บาท เป็นรถปีใหม่ด้วย 2020 ไมล์น้อยๆ 30,000 โล กับตัวนี้นิสสันอเมร่า 1.0 V Turbo ปี 2020 จ้ะ ภายในสวยกริบก็คือว่าโฉมใหม่ป้ายแดงนั่นแหละนะ มีหูฉลามพร้อม ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ชุดแต่งสปอยเลอร์หลังนี่ มีคิ้วสปอยเลอร์หลังให้นิดนึงนะ เอาไหมแบบนี้
เอาครับ
เอามันผ่อนถูกสำหรับใครที่แบบว่าคิดว่าสิสร้างโตสร้างฝันสร้างอาชีพใหม่ๆพอสิได้แบบว่ามีรถไปทำงานเนาะผ่อนถูกๆผ่อนเบาๆเสี่ยยะแนะนำตัวนี้ครับค่างวด 3,500 บาทในปี 2020 ไมล์น้อย 30,000 โล พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยอวกาศ 3 ก้าน พวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start เกียร์ออโต้ด้วย โอ้โห รถก็งามอยู่ล่ะเสี่ย แต่เป็นหยังเจ้าคือบร่างเลย อันลูกค้าญาติกันหลายไง ก็เลยแบบว่า พร้อมนำเสนอพร้อมเสิร์ฟให้ก่อน เดี๋ยวตอนปล่อยค่อยล้างก็ได้ ตอนนั้นก็ล้างก็ไม่สายนะครับ มาดูห้องเครื่อง พังหรือเปล่าชนหรือเปล่า ห้องเครื่องเดิมหมดครับ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิม สติกเกอร์มอกอยู่ครบ รถรับประกันเลย ไม่เฉี่ยว ไม่ชน ไม่ตำไม่ตีลังกา ไม่ติดแก๊สนะจ๊ะ จัดให้พี่น้อง FC ทุกคนที่เป็น FC เสี่ยยะ อยากจะมีรถคันแรก อยากจะมีรถไปทำมาหากิน เดี๋ยวเสี่ยยะดูแลให้ เอาไปฟรีดาวน์ผ่อน 3,500 บาท บัตรประชาชนใบเดียวพร้อมส่งฟรีทั่วไทย FC เสี่ยยะ พิมพ์คำว่า FC เสี่ยยะ กระบะขวัญใจคนจน เก๋งคนจน เสี่ยยะผู้รูปหล่อใจดี แชร์ไปเสี่ยยะจัดให้จ้า แก้ว